Hello ทุกคนวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับการแกะพัสดุนะ วันนี้นะคะก็จะมีหลายร้านเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปจดสรุปทุกคนรอก่อนนะ เพราะว่าเราอยากจะทำคลิปให้มันใกล้ๆกับวันฮาโลวีนเนาะนี่เลยนะคะก็จะมีพัสดุหลายชิ้นเลยนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันก็จะมีบางชิ้นที่เราได้แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนเลยนะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ แล้วก็จะมีแผ่นพับสรุปเคมีนะคะของร้านลีลาคุมะชีตนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนคือเป็นร้านนี้เลยนะคะ คือร้านนี้เขาไม่ได้ขายแค่แผ่นพับอย่างเดียวนะทุกคนแต่ว่าเขาว่าขายเป็นพวกชีตสรุปเป็นวิชาต่างๆเนาะเผื่อน้องๆคนไหนที่กำลังสนใจนะคะ เพราะว่าบางทีเราก็ไม่อยากที่จะอ่านหนังสือของทางโรงเรียนให้มาเนาะเพราะว่าดูแบบหนังสือแล้วมันก็เป็นกระดาษไม่มีสีไม่มีอะไรแบบมันทำให้เราน่าเบื่อไม่อยากอ่านอะไรเงี้ย ร้านนี้ก็คือตอบโจทย์มากทุกคนเพราะว่าเนี่ยเขาจะมีเป็นตัวการ์ตูนเป็นสีสันอะไรแบบนี้ให้เรานะทุกคนคือมันน่ารักมาก ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแผ่นพับเคมีนะคะทุกคนคือนี่ก็แบบคืนครูไปหมดแล้วนะก็จำอะไรไม่ค่อยได้แล้วทุกคนคือแบบเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรเลขอะไรแบบนี้มากอะเนี่ยคือเขาทำให้แบบมันน่าอ่านมากๆทุกคนแล้วเขาจะมีตัวการ์ตูนเป็นสีสันแบบนี้อะแล้วคือแผ่นของน้องน่าจะกันน้ำด้วยนะคะ เพราะว่าคือตรงเนี้ยมันเนื้อลื่นๆเนาะแล้วก็เป็นเนื้อกระดาษแข็งอย่างดีเลยนะคะทุกคนน้องๆที่กำลังอยากได้เป็นพวกสรุปสูตรอะไรแบบนี้ต่างๆเนาะก็สามารถที่จะไปซื้อได้เลยนะทุกคนเพราะว่าราคาเขาไม่แพงเลยนะคะแล้วก็ทำออกมาได้แบบน่ารักน่าอ่านมากแล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์ด้วยนะคะที่น้องส่งมาให้นะคะแต่ว่าสติกเกอร์อันนี้คือทุกคนไม่สามารถที่จะไปซื้อได้แล้วนะเพราะว่าทางร้านเขาไม่ได้ผลิตอีกแล้วนะทุกคนคือแบบ น่ารักมากนี่แล้วเนื้อนะคะน่าจะเป็นเนื้อแบบ PVC เนาะ คือเนื้อสติกเกอร์ดีมากทุกคนแล้วแบบน้องก็คือน่ารักมากทุกคน บอกเลยว่าจะไม่ใช้จะเก็บไว้นะคะ เพราะว่าถ้าใช้ก็คือซื้อกลับมาไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาไม่ได้ขายแล้วนะคะทุกคนนี่เลยนะคะน่ารักมาก ต่อมานะคะอันนี้นะคะจะเป็นของที่น้องคนดูนะคะส่งมาให้เนาะที่แรกเราก็ได้สั่งของน้องไปนะคะคือน้องเขาขายสเปรย์แอลกอฮอล์เราก็งงว่าทำไมสเปรย์มันแฟบๆพอเปิดออกมาดูนะคะก็จะเป็นการอะไรแบบนี้เลยนะคะซึ่งกระดาษโน้ตก็จะเป็นกระดาษโน้ตร้านเราเองนะคะทุกคนน่ารักมาก แล้วน้องก็จะเขียนการ์ดมาให้ด้วยนะคะ ชมพู่อาจจะส่งของมาให้น้อย แต่ส่งด้วยใจนะคะ ชมพู่เอากำไลมาให้ ขอฝากร้านนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นร้านน้องนะคะ เดี๋ยวจะแปะ IG ไว้ให้แล้วกันเนาะ คือน้องอะไปสั่งทำกำไลมานะคะ แล้วก็จะเป็นชื่อเรานะทุกคน จริงๆน้องอะไม่มีขายนะ อันเนี้ย น้องจะขายสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ นี่เลยนะคะ คือมันจะเป็นกำไลแบบนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องไปสั่งทำที่ไหนอะ แต่คือแบบน่ารักมากทุกคน นี่พอดีเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้สติกเกอร์เนาะ สติกเกอร์นะคะ ก็จะเป็นร้านนี้ แล้วก็จะมีเป็นกล่องใหญ่อันนี้เลยนะคะ ที่เป็นร้านน้องนะคะ นี่เลยนะคะ น้องจะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะทุกคน แล้วก็มีการ์ดมาอีกแล้วนะคะ อันนี้เราซื้อมาเองนะคะทุกคน จะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ คือแบบน่ารักมาก นี่เขาจะมีเป็นพวงกุญแจแบบนี้นะคะ แถมมาด้วยนะคะ คือซื้อสเปรย์ก็จะได้อันนี้แถมมานะคะ แล้วเขาว่ามีหลายสีมาก แต่เราซื้อมาแค่2สีนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองเนาะทุกคน คือใช้เป็นแบบพวงกุญแจคู่กันอย่างนี้ คือน่ารักกรุบ เดี๋ยวจะลองแกะให้ดู1อันนะคะ กลิ่นของเขานะคะทุกคน มันจะเป็นกลิ่นที่หอมๆอ่ะ คล้ายๆน้ำหอมอ่ะ แต่มันจะไม่ใช่แบบกลิ่นดอกไม้ฟรุตตี้นะ บอกไม่ถูกเหมือนกันอ่ะ แล้วก็จะมีเป็นพวงกุญแจอันนี้นะคะ ที่เอามาห้อยเนาะทุกคน เดี๋ยวห้อยให้ดูเลยละกัน นี่เลยนะคะ พอห้อยออกมานะคะ น้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะเอาอันนี้เนาะไปห้อยกับกระเป๋าตัวเองอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่ คือมันก็สะดวกดีนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นสติกเกอร์ที่ pre-order มานะคะทุกคน คืออันนี้น่าจะเป็นของแถมจากทางร้านนะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์ลายริบบิ้นแบบนี้เนาะ คือน่ารักมาก เขาก็จะมีสติกเกอร์ของร้านแปะมาด้วยนะคะ นี่ทุกคนคือน่ารักมาก คือน้องว่าจะเป็นสติกเกอร์ขนาดครึ่ง A6 แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูทีละชิ้นเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นพวกขนมหวานนะคะ เป็น เยลลี่แบร์เนาะ นี่ทุกคนสีสันของเขาคือสดใสมาก ตัวนี้น่ารักมากอ่ะ อ๋อน้องคนนี้น่าจะเป็นยูนิคอร์นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นชิ้นนี้เลย ชิ้นนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นเลมอนนะคะ อุ้ยแล้วแบบ ไอ้นี่ภาพ ตัวสติกเกอร์ของเขานะคะ มันจะเป็นนูนๆแบบ3มิติแบบนี้เลยนะคะ น่ารักดีนะคะ ทุกคนก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ3มิติอีกแล้วนะคะ คือน่ารักมากอ่ะ มันทำให้เราใช้แบบรู้สึกว่ามันไม่ใช่แบบเนื้อสติกเกอร์ทั่วไปเนาะ รู้สึกว่ามันมีความนูนๆอะไรแบบนี้ขึ้นมาเนาะ แล้วก็จะมีเป็น glitter ด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะมองเห็นหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะมีเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน3มิติอีกแล้วนะคะ ทำได้น่ารักมาก แล้วก็จะมีเป็นพวกของตกแต่งนะคะ คือเราจะบอกว่า อันเก่านะคะที่เราซื้อมา เรายังใช้ไม่หมดเลยทุกคน คือแบบใช้ไปประมาณ1อันถ้วนได้มั้ง นี่ อันนี้นะคะเขาจะมีเป็นหลาย layer ใน1ชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวลองแกะออกมาให้ดู ทุกคนคือมันสามารถแกะออกมาได้นะ มันจะมีสีเหลือง สีม่วง แล้วก็สี น้ำเงินนะคะ คือทุกคนสามารถแกะออกมาได้เลยนะคะ คือน้องแบบเล็กมาก น่ารักมากทุกคน แล้วเขาจะมีเป็นหลาย layer ให้ทุกอันเลยนะคะ แต่ว่าในกล้องอาจจะมองไม่เห็นเนาะ ก็ได้อันนี้มา2อันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้วงกลมแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นวงกลมแบบสีรุ้งนะคะ คือใครที่ตกแต่ง frame card เก่งนี่คือแบบต้องชอบแน่ๆเลยทุกคน แต่เราอ่ะไม่ค่อยได้ตกแต่งไง เพราะว่าไม่รู้จะเอาไปใส่รูปใคร คือเราก็ไม่ค่อยได้ด้อมใครสักเท่าไหร่ นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นลายริบบิ้นเนาะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะมองเห็นหรือเปล่า แต่ว่าเราคิดว่าทุกคนน่าจะเคยใช้สติกเกอร์ที่เป็นแบบนี้แล้วนะคะ เนี่ยเดี๋ยวลอกเป็นตัวสติกเกอร์นี่ คือมันจะเป็นตัวสติกเกอร์แบบนี้นะคะ คือมันลอกได้แหละไอ้ตรงแผ่นรองอะไรแบบเนี้ย แล้วก็จะมีเป็นผีเสื้อ แล้วก็จะเป็นริบบิ้นอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นริบบิ้นแบบหลายสีเลยนะคะ เซตสุดท้ายนะคะ จะเป็นเซต ตัวอักษรนะคะ ก็จะเป็นตัวอักษรภาษาไทยนะคะ ใครที่เขียนหัวข้อไม่เก่งนี่คือแบบแนะนำเลยนะทุกคน คือมันสะดวกต่อการใช้งานเรามากอะ เรานะคะเป็นคนหนึ่งที่เขียนหัวข้อไม่เก่งเลย คือไม่ชอบเขียนหัวข้อเลยก็ว่าได้นะคะ นี่อันนี้จะเป็นคนละสีนะคะ คือเขาว่ามีให้เลือกหลายสีเลยนะ มันจะแยกกันเนาะ จะเป็นสระวรรณยุกต์ แล้วก็อันนี้จะเป็นพยัญชนะไทย ดีมาก ร้านสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นร้านที่เราไปอุดหนุนมานะคะ คือจะเป็นร้านแม่ค้าด้วยกันเองนะคะ ก็ ผัดกันช็อปนะคะ คือเขาห่อมาดีมากนะทุกคน เขาจะมีเป็นไอ้นี่ เป็นแผ่นรองหนังแข็งมาให้นะคะ แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะ คือเราไม่แน่ใจว่ามันขนาดเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าขนาดของน้องอ่ะจะใหญ่กว่าครึ่ง A6 นะคะ นี่น้องจะเป็นลายน้องหมาแบบนี้เลยนะคะ คือน่ารักมาก แล้วก็จะมีเป็นอันนี้นะคะ ก็จะเป็นลายน้องหมาอีกนะคะ แต่ว่าลายนี้จะเป็นน้องหมาอยู่ในอวกาศนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เราคิดว่าน่าจะเป็นของแถมเนาะ ก็จะเป็นของแถมแบบเป็นพวกของตกแต่งนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ คือของจริงแบบน้องชิ้นใหญ่มากทุกคน ที่แรกเราคิดว่าน้องจะเป็นชิ้นเล็กนะ แต่ว่าไม่ใช่นะ นี่ดูเมื่อเทียบกับมือนะคะ คือน้องก็จะมีความยาวแบบ คือยาวมากอะ แต่ความกว้างนะคะ ก็กว้างกว่าอันนี้นิดนึงนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบพวก market เนาะ ก็จะเป็นแบบพวกของกินเป็นผักอะไรแบบนี้นะคะ ที่อยู่ในตลาด น่ารักมาก คือสีสันแบบน่ารักดี แล้วก็จะเป็นอันนี้นะคะ น่าจะเป็นสติกเกอร์เอาไว้เขียนหัวข้อนะ เราก็เลยซื้อมาไว้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเราเป็นคนที่เขียนหัวข้อไม่ค่อยเก่งนะคะ มันน่าจะเขียนติดนะทุกคนตรงนี้ หรือว่าใครอยากจะเอาไปใช้กับไอ้นี่ก็ได้นะ สติกเกอร์อันนี้เนาะ เอามาแปะๆนะคะ ก็คือแบบน่ารักมากทุกคน นี่ ได้หลายชิ้นมาก แล้วก็คือแผ่นยาวมาก นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นของทั้งหมดนะคะสำหรับวันนี้เนาะทุกคน คือตอนแรกคิดว่ามันจะไม่เยอะนะ แต่พอแบบมารวมๆกันแล้วคือน้องแบบเยอะมาก นี่เลยนะคะ ใครสนใจร้านไหนก็เล็งๆไว้ก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าเราก็มาทำรีวิวให้ทุกคนดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ลืมบอกนะคะว่าร้านที่น้องส่งมาให้เป็นร้านเดียวกันกับอันนี้เลยเนาะ นี่ เป็นร้านนี้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบเลยนะคะ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้เราก็บ๊ายบายค่ะ